สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แม่น้อยที่เฮ็ดก๋วยจั๊บญวนนะคะ แล้วก็มีอย่างมากมายนะคะแม่ใหญ่น้อยก็จะเฮ็ดแบบน้ำซุปแบบเร่งด่วนเนาะค่ะก็ เอาสามเกลือราก ผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะเอามาผัดใส่น้ำมันให้หอมนะคะ พอมันหอมแล้วก็จะใส่ นี่เลยค่ะน้ำรากผักชีกระเทียมพริกไทยเลยค่ะตำแล้วก็มาใส่เอามาผัดนะคะ ผัดให้หอมเหลืองแล้วก็ใส่น้ำลงไปน้ำเปล่านะคะ น้ำซุปแบบฉบับเร่งด่วนนะคะก็บ่มีหยังหลายค่ะ ใส่รสดีลงไปค่ะ ผงนัวนะคะ น้ำตาลค่ะ ซอสหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นเราก็จะเฮ็ดให้มันเดือดนะคะตอนนี้แม่น้อยก็ได้ กำลังต้มเส้นก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บญวนนะคะมื้อนี้ต้มก๋วยจั๊บญวนนะคะ หม้อทางนั้นแม่น้อยกำลังต้มเส้นมันอยู่นะคะมื้อนี้เส้นก๋วยจั๊บญวนของแม่น้อยเป็นเส้นก๋วยจั๊บแห้งนะคะต้องเอามาต้มก่อนนะคะถึงจะกินได้นะคะมื้อนี้ก็จะต้มพร้อมกันเลยนะคะก็รอตอนนี้น้ำร้อนก็ร้อนแล้วนะคะ เส้นก๋วยจั๊บก็กำลังจะสุกนะคะ อีกสักพักนึงแล้วค่ะเดี๋ยวรอเส้นก๋วยจั๊บสุกแล้วเดี๋ยวแม่น้อยเทใส่ถ้วยเบิ่งนะคะพอต้มเส้นก๋วยจั๊บเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะ เอาไปล้าง เอาใส่กระชอนแล้วล้างเอาน้ำแป้งเหนียวมันออกก่อนนะคะก๋วยจั๊บญวนนะคะที่เขาซื้อมาแบบแห้งนะคะเขามาต้มก่อนแล้วก็ไปล้างเอาน้ำเหนียวมันออกก่อนนะคะหลังจากที่สุกแล้วต้องไปล้างน้ำออกก่อนนะคะจากนั้นเราก็ใส่น้ำซุปลงไปเลยนะคะสำหรับน้ำซุปแบบเร่งด่วนก็บอกไปแล้วเนาะค่ะว่าใส่หยังแน่นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูยอลงไปค่ะ นี่เราได้เตรียมหมูยอไว้แล้วนะคะหมูยอผัดไปแล้วนะคะ ใส่หอมเจียวลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใส่ ขึ้นฉ่ายนะคะ จะคนหมูยอขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อให้มันเห็น สีสันและหน้าตานะคะอาหารจะต้องมีรูปร่างหน้าตาที่โอเคใส่ได้นะคะ จากนั้นแม่น้อยก็จะ ใส่ซอนกับน้ำพริกเผานะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำพริกสูตรของแม่น้อยนะคะเป็นน้ำพริกผัดนะคะเป็นพริก เป็นพริกป่น ผัดกับหอมและกระเทียมแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ เดี๋ยวมื้อหลังสิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะใกล้สิหมดแล้วเดี๋ยวมันหมดแล้วสิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะอันนี้ก็คือพริกผัดนะคะเห็นบ่คะเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของ ก๋วยจั๊บญวนสูตรฉบับเร่งด่วนแล้วก็น้ำซุปแบบเร่งด่วนนะคะเห็นบ่คะสีสันหน้าตาน่ากินบ่คะพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างบ้านแล้วก็ อยู่ผู้เดียวนะคะเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดปุ๊บปั๊บได้กินเลยนะคะบ่ต้องพิถีพิถันอิหยังมากมายแต่รับรองว่ารสชาติอร่อยแน่นอนนะคะตามสูตรของแม่น้อยให้ไปนะคะด้วยรักจากใจจ้าหน้าตาของก๋วยจั๊บญวนแม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะคะแม่น้อยก็ได้ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะแม่น้อยกินเองนะคะเฮาก็สิมาซิมเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะค่ะค่ะก็กลับมาอีกแล้วค่ะรอบดึกนะคะตอนนี้ก็4 ทุ่มนะคะ นอนไปแล้วงีบนึง ลุกขึ้นมา หิวค่ะ กินยาแล้วก็รู้สึกว่าหิวข้าวเนาะก็เลย ลุกขึ้นมาเฮ็ดหยังกินดีเนาะก็เลยมาเฮ็ดเป็นก๋วยจั๊บญวนให้พี่น้องเบิ่งนะคะสำหรับ พี่น้องที่อยู่ต่างบ้านไกลบ้านเนาะค่ะ บ่จำเป็นต้องมาต้มน้ำซุปให้มันวุ่นวายนะคะก็ลองใส่วิธีของแม่น้อยเบิ่งนะคะ แซ่บ แซ่บแท้แน่นอนค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน หมูยอนี่แม่น้อยเฮ็ดเองนะคะ บางเทื่อก็ซื้อบางเทื่อก็เฮ็ดเอง ถ้ามีเวลาหรือว่า ประจวบเหมาะไปเจอ มันหมูที่เขาขายในห้างเนาะค่ะ ก็ได้ซื้อมาเฮ็ดหมูยอเพราะว่าหมูยอส่วน มาแต่ส่วนในการเฮ็ดหมูยอมันต้องใส่น้ำมันหมูนำนะคะบางเทื่อไปซื้อบ่มีก็บ่ได้เฮ็ดก็ต้องซื้อเขากินก่อนเนาะค่ะแซ่บๆ แซ่บแท้แซ่บอีหลีพี่น้องอ่ะ ยืนยันความเป็นตัวตนของแม่น้อยว่ากินอีหลีอาปาก360องศา พี่น้องก็อยากเบิ่งเนาะเฮ็ดคลิปแล้วบ่กินให้เบิ่งเพิ่นก็ว่ากินให้เบิ่งแน่แม่น้อยเพิ่นว่า แซ่บแท้ๆแน่นอนเลยค่ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ น่ารักจากใจจ้า